ตำนานแวมไพร์มีมานานนับเป็นพันๆปีเรียกว่าอยู่คู่กับประวัติศาสตร์มนุษย์ ก็คงจะได้แวมไพร์มิได้หมายถึงผีดูดเลือดแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ชนชาติต่างๆทั่วโลกต่างก็มีแวมไพร์ในแบบฉบับของตัวเอง ไล่ไปตั้งแต่แวมไพร์ฝรั่ง ผมบลอนด์แวมไพร์จีน แวมไพร์ญี่ปุ่น ไปจนถึงแวมไพร์มาเลเซียแบบที่เรียกกันว่าเพนังกะลังอย่างไรก็ตามแวมไพร์ที่เราท่านคุ้นเคยกันในปัจจุบันส่วนใหญ่จะกลายพันธุ์และภาพลักษณ์ไปหมด ทั้งนี้อาจจะเนื่องมาจากอิทธิพลของหนังสือ และภาพยนตร์ ซึ่งร้อยทั้งร้อยล้วนมาจากยุโรป และอเมริกาทั้งสิ้นจุดกำเนิดของตำนานแวมไพร์มาจากตะวันออกไกลมันกระจายมาโดยผ่านเส้นทางจากจีน ทิเบต อินเดีย ผ่านเส้นทางที่เรียกกันว่าทางสายไหม เข้าสู่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตำนานนี้กระจายไปทั่วประเทศแถบทะเลดำ คาบสมุทรบอลข่านรวม ไปถึงฮังการี และดินแดนที่เราคุ้นเคยกันซานซิลวาเนีย ปัจจุบันแวมไพร์ในความนึกคิดของเรามักจะเป็นไปในแนวของปีศาจดูดเลือด ผู้ที่ฟื้นคืนชีพจากความตาย ดำรงชีวิตได้เฉพาะยามค่ำคืน สามารถกลายร่างเป็นค้างคาวได้ คุณสมบัติพวกนี้เป็นแวมไพร์ของยุโรป และในหนังผีจริงๆแล้ว แวมไพร์มีคุณสมบัติที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่เรามาดูกันดีกว่าว่าแวมไพร์ของแต่ละชนชาตินั้นเป็นอย่างไร ชาวสลาฟเป็นชาติที่ร่ำรวยเรื่องราวเกี่ยวกับแวมไพร์มากที่สุด ในยุโรปตะวันออกดินแดนนี้กินพื้นที่ตั้งแต่รัสเซียบุลแกเรียเซอร์เบียจนกระทั่งถึงโปแลนด์ความเชื่อพวกนี้ฝังรกรากองมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 แหล่งชุมนุมแวมไพร์ที่ใหญ่ที่สุดจะอยู่ที่เมืองแมกยาส ซึ่งปัจจุบันเป็นพรมแดนต่อกันระหว่างประเทศฮังการีกับโรมาเนียคำว่าแวมไพร์ก็มาจากภาษาของพวกเขานี่และแวมไพร์พวกนี้จะมีเล็บมือและผมที่ทั้งยาวทั้งสกปรกมุมปากมีคราบเลือดเกรอะกรังไม่ชอบสุงสิงกับผู้คนวิธีการปราบแวมไพร์ของชาวสลาฟก็คือจับทำบาร์บีคิว เผาทั้งเป็นเลยหรือไม่ก็พรมน้ำมนต์ที่ได้มาจากโบสถ์ใส่พวกมันก็ได้ เนื่องจากโรมาเนียถูกแวดล้อมไปด้วยประเทศของชนชาติสลาฟ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าแวมไพร์ของพวกเขาจะกระเดียดไปทางแวมไพร์เชื้อสายสลาฟนิดๆภาษาพื้นเมืองของโรมาเนียนั้น เรียกแวมไพร์ว่าสไทกอร์อาจจะหมายถึงนกฮูกแก่ๆหรือปีศาจก็ได้ทั้งนั้นสไทกอร์มีอยู่หลายประเภทด้วยกันสไทกอร์ส่วนมากคือพวกผู้ใช้คาถา ซึ่งจะกลายเป็นแวมไพร์เมื่อตายแล้ว เจ้าสไทกอร์พวกนี้จะถอดวิญญาณออกจากร่างไปเพื่อชุมนุมกันในคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือไม่ก็ออกตระเวนดูดเลือด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือไม่ก็เพื่อนบ้านใกล้เคียง ยงคนที่เกิดมาโดยมีสัญลักษณ์ของปีศาจมีหางเขี้ยวงอกขนดกรุงรัง หรือคนที่ตายอย่างผิดธรรมชาติหรือตาย โดยที่ยังไม่ได้ทำพิธีรับศีลพวกนี้มีสิทธิ์ จะเป็นแวมไพร์ได้ทั้งนั้น ถ้าครอบครัวไหนมีลูกเพศเดียวกันถึง7คนคนที่7นั่นแหละแวมไพร์มาเกิดพวกผู้หญิงแถวนั้นเวลาท้องพวกเธอต้องกินเกลือเพื่อป้องกันลูกที่อยู่ในครรภ์ส่วนพวกสุดท้ายที่มีสิทธิ์เป็นแวมไพร์ชัวร์ๆคือพวกที่โดนแวมไพร์กัดเอายังมีตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องของแวมไพร์อย่างใกล้ชิดคิดว่าเราท่านก็คงคุ้นเคยกันนั่นคือเรื่องรา ว่าของมนุษย์หมาป่านั่นเองตำราเขาว่าไว้ว่า มีมนุษย์พวกหนึ่งเมื่อถึงวันดีคืนดี จะมีปฏิกิริยากับดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์จนสามารถกลายร่างเป็นหมาป่าหมาดำหรือแม้แต่หมูได้สิ่งกลายพันธุ์พวกนี้ศัพท์วิชาการเขาเรียกไลแคนทรพิชาวโรมานีมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากมายพอๆกับแวมไพร์เลยทีเดียวว่ากันว่าแวมไพร์นั้นจะแหวกหลุมศพขึ้นมาบนพื้นโลกเมื่อถึงเวลาอันควร มันมีใบหน้าที่ซีดเซียวลมหายใจเหม็นเปรี้ยวและไม่ยอมแตะต้องอาหารที่มีส่วนประกอบของกระเทียมอย่างเด็ดขาดบ้านใดที่สงสัยว่าสมาชิก ในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วจะกลายเป็นแวมไพร์มักจะไปเปิดหลุมศพดูว่าศพยังอยู่หรือไม่เขามีเวลาในการสำรวจหลุมศพดังนี้ถ้าเป็นเด็กก็3 ปีหลังการตาย5 ปีสำหรับหนุ่มสาว และ7 ปีถึงจะเปิดสำหรับผู้ใหญ่ที่โตแล้ววิธีสังหารแวมไพร์ดูจะคล้ายๆกันทุกที่เลยกล่าวคือเมื่อชาวโรมาเนียพบหรือสงสัยว่าใครเป็นแวมไพร์ จะโดนจับเอากระเทียมยัดจนเต็มปากแล้ว เอามาเผาไฟหลุมศพใดที่ต้องสงสัยว่า หาเป็นแหล่งพำนักกายของแวมไพร์ก็จะมีการยิงกระสุนเงินทะลุฝาโลงเข้าไปถ้าถูกแจ็คพอตเจอแวมไพร์โลงนั้นจะมีไฟลุกพรึบดูสวยงามทีเดียวเชียว สำหรับคอหนังแล้วยิปซีดูจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับหนังผีดูดเลือดเลยจริงๆเรียกได้ว่าเป็นดารารับเชิญมันทุกเรื่องไปในตำนานก็เช่นกันยิปซีมีบทบาทกับแวมไพร์อย่างใกล้ชิดวรรณกรรมชื่อดังของบรามสโตเกอร์ที่ชื่อ แดร็กคิวล่านั้นก็ได้กล่าวถึงสาวยิปซีที่คอยดูแลโลงของแดร็กคิวล่าอย่างจงรัก ในความเป็นจริงชาวยิปซีมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียทางตอนเหนือและอพยพย้ายถิ่นฐานเรื่อยมาจนเข้ามาถึงยุโรปราวๆศตวรรษที่ 14 ไล่เลี่ยกันกับการถือกำเนิดของจอมทันราชวาลาดแดร็กคิวล่าความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรมอันเร้น ลับของชาวยิปซีมีอิทธิพลกับยุโรปในตอนนั้นไม่น้อย โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องวิญญาณและโลก หลังความตายไม่นานนักตำนานต่างๆที่เล่าขานกันมาในหมู่ยิปซีก็ถูกผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องเล่าของยุโรปแถบโรมาเนียและตุรกีแน่นอนเรื่องเหล่านี้รวมเรื่องแวมไพร์เข้าไปด้วยบ้านเดิมของเหล่ายิปซีอินเดียแหล่งรวมแห่งปรัชญาตะวันออกที่นี่มีเรื่องเล่าลือและตำนานเกี่ยวกับสิ่งที่คล้ายแวมไพร์อยู่มากมายเป็นต้นว่าภูตบูเทอร์วิญญาณของคนที่ตายแบบผิดปกติชนิดวิญญาณยังสิงสู่อยู่ในร่างภูตเหล่านี้จะเดินท่องๆไปตามถนนสายเอ เปอยู่ในยามค่ำคืนคอยทำร้ายและดื่มเลือดมนุษย์เป็นอาหารแวมไพร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของอินเดียเห็นจะได้แก่คาลีหรือเจ้าแม่กาลีนั่นเอง นางนับเป็นภาคหนึ่งของพระแม่ทุรคากาลีมีรูปร่างที่ดุร้ายสวมสายสังวาลที่ทำ จากหัวกะโหลกเจ้าแม่กาลีนี้เองที่เป็นต้นกำเนิดเรื่องราวของยิปซีแวมไพร์เพราะความเชื่อและศรัทธาในตัวพระนางยังติดอยู่กับชาวยิปซีแม้ว่าพวกเขาจะข้ามน้ำข้ามทะเลย้ายรกรากมานับร้อยร้อยปีแล้วก็ตามนามของกาลีจะเปลี่ยนไปตามการเรียกของยิปซีแต่ละสายแวมไพร์ของชาวยิปซีมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อมุลโลมีพฤติกรรมที่น่าสนใจเอามากๆอันว่าเจ้ามุลโลนี้ส่วนมาก จะเป็นประเภทผีล้างแค้นกลับมาจากความตายเพื่อทวงหนี้จากศัตรูคู่แค้นด้วยการสูบเลือดเป็นอาหาร แวมไพร์ที่เป็นผู้หญิงยิ่งน่ากลัวใหญ่ เลยแวมไพร์พวกนี้สามารถมีชีวิตอย่างคนธรรมดาและดำรงชีพ ด้วยการกินเรี่ยวแรงสามีจนทำให้พวกเขากระปกกระเปรี้ยแวมไพร์ของยิปซีนั้น ไม่ได้มีแค่คนตายเท่านั้นสัตว์เลี้ยงหรือผักผลไม้ก็เป็นแวมไพร์ได้ทั้งนั้นฟักทองและแตงกวาที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านนานๆโดยไม่มีใครกินนี่ก็ด้วยวันดีคืนดีมันจะเคลื่อนไหวได้เองส่งเสียงอึกทึกและมีเลือดหยดไหลออกมาเป็นทางดูน่าสยดสยองมาก ค้างคาว หลายครั้งหลายคราวที่มีการพาดพิงถึงแวมไพร์สมาชิกกิตติมศักดิ์ที่มักจะโดนลากเข้ามามีเอี่ยว ด้วยก็คือค้างคาวไม่มีพยานหลักฐานใดๆมาพิสูจน์ได้ว่าแวมไพร์กับค้างคาวเกี่ยวข้องกันยังไงแต่กระนั้นตำนานของแวมไพร์และค้างคาวก็ยังมีคู่กันแบบแยกไม่ออกเหมือนกาแฟกับคอฟฟี่เมทนั่นเชียววตำนานของค้างคาวมีมากมายกระจัดกระจายไปทุกซีกโลกในแอฟริกาใต้มีเรื่องเล่าของคามาโซเจ้าแห่งค้างคาวที่อาศัย ในถ้ำยักษ์ใต้พิภพในยุโรปเองค้างคาวและนกเค้าแมวมักจะถูกโยงใยเข้ากับเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติอยู่บ่อยๆนั่นคงเป็นเพราะเสีย ยงของมันฟังดูน่ากลัวและพบเห็นได้เฉพาะตอนกลางคืนมนุษย์เรากลัวความมืดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่เลยจับเอานกเค้าแมวและค้างคาวเหมา รวมเข้าไปกับผู้ที่ชอบหลบเร้นในความมืดก็ผ่านอีนั่นแหละซะเลยอีกสาเหตุหนึ่งที่ค้างคาวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตำนานแวมไพร์ น่าจะมาจากพฤติกรรมของมันมีค้างคาวอยู่3สปีชีส์ที่ดูดเลือดของสัตว์อื่นกิน เป็นอาหารถิ่นฐานของพวกมันอยู่ในทวีปแอฟริกาเจ้าค้างคาวพวกนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับทหารสเปนในยุคล่าอาณานิคมเป็นอย่างมาก เมื่อกลับมาถึงยุโรปตำนานของค้างคาวดูดเลือดยิ่งถูกเติมสี ใส่ไข่ให้น่าฟังโดยเหล่ากลาสีค้างคาว เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของแวมไพร์ไปด้วยประการฉะนี้แถมนับว่าความเชื่อนี้ก็มีแต่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งนักเขียนใหญ่อย่างแบรมสโตเกอร์กับมัลคอมไรเมอร์ก็ยังเอากับเขาด้วยเลย โรคตื่นแวมไพร์ในศตวรรษที่ 18 ตำนานแวมไพร์เป็นที่คุ้นเคยกับซีกโลกต่างๆมานมนานแต่เชื่อไหมว่าอังกฤษ เพิ่งรู้จักแวมไพร์ เอาเมื่อศตวรรษที่ 18 นี้เองช่วงนั้นโรคกลัวแวมไพร์ระบาดหนักในยุโรปตะวันออกลามมาถึงอังกฤษชาวบ้านชาวช่องกลัวกันมากขนาดเดินไปไหนมาไหน ยังต้องมีพวงกระเทียมแขวนคอไปด้วยมีการโต้เถียงกันระหว่างกลุ่มผู้นำว่าเรื่องนี้เป็นไปได้จริงหรือไม่และควรใช้นโยบายใดทำให้บ้านเมืองสงบลงสมัยนั้นการสื่อสาร ยังไม่เจริญนักแต่ก็น่าแปลกที่ข่าวลือกระจายข้ามประเทศอย่างรวดเร็วบางเรื่องก็เป็นตนร้ายที่เหลือเชื่อเอามากๆเช่นกองทัพแวมไพร์บุกเข้าพระราชวังในฮังการีเล่นงานจนทหารและคนในวังเป็นแวมไพร์กันหมดแม้แต่ข่าวที่ว่าพระราชวังเครมลินเต็มไปด้วยแวมไพร์ ก็ยังมีออกมาของแถมที่มากับข่าวลือก็คือการออกล่าแวมไพร์มีคนถูกย่างสดไม่เว้นแต่ละวันในข้อหาเป็นแวมไพร์หลายรายถูกทรมานอย่างทารุณก่อนเอาลิ่มตอกสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวแวมไพร์ของชาวยุโรปได้เป็นอย่างดีไม่ว่าแวมไพร์จะมีจริงหรือไม่ก็ตามตำนานของแวมไพร์ก็ถูกจารึก ในประวัติศาสตร์เอาไว้มากมาย